ประเด็นร้อนทางการเมืองวันนี้เราคงจะพลาดการจับตาไปที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพศไปไม่ได้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมีการชงพรบ กู้เงินจำนวนสองล้านล้านบาทเข้าสู่สภาเนี่ยมันก็มีทางฝ้าของฝ่ายค้านแล้วก็ภาคของนักวิชาการที่คัดค้านเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนในทำนองที่ว่าการ พิจารณาพรบกู้เงินครั้งนี้จะเป็นการสร้างหนี้ก้อนโตให้กับประชาชนนานไปถึงห้าสิบปีแต่ว่าบรรยากาศในที่ประชุมวันนี้จริงๆแล้วกลับพบว่าไม่ได้เป็นที่ดุเดือดอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์กันเลยนะคะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างก็ รอจังหวะหรือว่าดูท่าทีดูเชิงกันมากกว่าเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็จะเน้นในการอภิปรายชี้แจงถึงรายละเอียดโครงการต่างๆหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินกู้ตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาโครงข่ายแล้วก็ประเทศในอนาคตทางด้านโดยเฉพาะเน้นไปที่ทางด้านการคมนาคมขนส่งในขณะที่ฝ่ายค้านเองเนี่ยก็พยายามที่จะโจมตีว่าการกู้เงินมาครั้งนี้มีการเปิดช่องมากมายไม่มีในรายละเอียดมากเพียงพอในแต่ละโครงการซึ่งตรงนี้จะเป็นการเปิดช่องให้มีการทุจริตได้ในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามการอภิปรายโต้กันไปโต้กันมาระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านนั้นแทบจะไม่มีให้เห็นเนื่องจากทางฝ่ายค้านเองก็คงจะเกรงว่าสสที่จะขึ้นอภิปรายนั้นหากอภิปรายไม่ดีหรือว่าไปเข้าทางคนของรัฐบาลก็อาจจะย้อนกลับเข้ามาในสมัยที่ตัวเองเป็นรัฐบาลซึ่งในขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยออกพรกกู้เงินสี่แสนล้านบาทเพื่อมานำโครงการไทยเข้มแข็งแล้วก็ถูกฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตในหลายโครงการเช่นโครงการโรงพักทดแทนหรือแม้กระทั่งโครงการจัดซื้อคุรุภัณฑ์อาชีวศึกษาก็ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้บรรยากาศในช่วงครึ่งวันแรกของการอภิปรายพรบ
กู้เงิน
กู้เงินสองล้านล้านบาทเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยเป็นไปด้วยความ จืดชืดมากกว่าไม่มีดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกับการแถลงข่าวมาก่อนหน้านี้หลายวัน
ค่ะแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมาพิจารณาผลงานของทางคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฐานะนายกรัฐมนตรี ที่ได้มีการนำเสนอหลักใหญ่สาระใหญ่ของร่างพรบกู้เงินในครั้งนี้ซึ่งจะบอกว่าทางฝั่งรัฐบาลเองโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีมีการใช้ถ้อยคำในการนำเสนอต่อสภาด้วยวาจาที่ฉะฉานและนอกจากนั้นนะคะทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ทราบข่าวมาว่าได้มีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการตอบคำถามและการชี้แจงในประเด็นที่ทางฝ่ายค้านได้มีการตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจจะเป็นการกู้เงินเพื่อมาโกงซึ่งในประเด็นนี้ทางคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงคุณชัชชาติสิริพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้มีการแท็กทีมออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นการกู้มาโกงทั้งนี้เนื่องจากว่าในสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยที่มันมีการกู้เงินมาเพื่อใช้ในโครงการงบไทยเข้มแข็งเขาจะนำประสบการณ์จากตรงนั้นมาเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติและเพื่อไม่ให้มีการโกงหรือว่าการข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นอีก แต่อย่างไรก็ดีนะคะในการประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทเนี่ยเรายังคงละสายตาไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าในการพิจารณาในวันแรกนี้จะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะเป็นประเด็นใหญ่โตให้ภาคสังคมไปขบคิด แต่ก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะว่า จะมีทีเด็ดอะไร เพราะว่ายังคงเหลือขุนคลังอดีตขุนคลัง อย่างเช่นคุณกรณ์จติกาวนิชที่จะต้องขึ้นมาอภิปรายและแสดงความเห็นคัดค้านต่อการนำเสนอร่างพรบ กู้เงินสองล้านล้านบาทในครั้งนี้